ดูเหมือนว่าเขมรจะไม่ค่อยพอใจหลังได้อ่านบทความนี้ของชาวเวียดนาม และไม่วายเดือดร้อนไทยตรงๆ สวัสดีครับ เมื่อเว็บไซต์ วี เอ็น Express ได้เผยแพร่บทความเกี่ยวกับการมาเที่ยวประเทศไทยของชาวเวียดนามท่านหนึ่ง โดยได้มีการพาดหัวข้อว่า นักท่องเที่ยวเวียดนามมองว่าประเทศไทยเป็นบ้านหลังที่สอง และจากบทความนี้ก็สร้างความไม่พอใจให้กับชาวกัมพูชาอย่างมากเลยครับโดยเนื้อหาในบทความได้บรรยายถึงการมาเที่ยวประเทศไทยของนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามท่านหนึ่ง ที่เขาได้เดินทางมาประเทศไทยแล้วกว่า สิบ ครั้ง และทริปล่าสุดได้เกิดขึ้นหลังล็อกดาวน์ในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยนักท่องเที่ยวคนดังกล่าวบอกว่า ฉันรู้สึกเหมือนได้ไปเยือนบ้านเกิดแห่งที่สองของฉัน การเดินทางมาประเทศไทยมีค่าใช้จ่ายเพียง ห้าถึงเจ็ด ล้านดอง หรือราว สองร้อยสิบเอ็ดถึงสองร้อยเก้าสิบหก ดอลลาร์ เพราะเขาแทบไม่ได้ซื้ออะไรเลย นักท่องเที่ยวคนดังกล่าวบอกต่อว่า เขามักจะมองหาตั๋วเครื่องบินราคาถูกก่อนออกเดินทาง สามถึงสี่ เดือน เมื่อมาถึงประเทศไทยเขามักเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะเพื่อประหยัดเงินจากนั้นทางด้านสำนักข่าวของเวียดนามยังได้วิเคราะห์ต่ออีกว่า เหตุผลที่ประเทศไทยเป็นสถานที่ยอดนิยมของนักท่องเที่ยว ก็เพราะนโยบายการต้อนรับที่อบอุ่น และนโยบายวีซ่าที่สะดวกสบาย โครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัย ทำให้ประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมในหมู่นักท่องเที่ยวชาวเวียดนามและอื่นๆอีกทั้งตั๋วเครื่องบินก็ราคาถูกมาก ขั้นตอนการตรวจคนเข้าเมืองของประเทศไทยก็เรียบง่าย การต้อนรับและโครงสร้างพื้นฐานการคมนาคมทันสมัย และประเทศไทยยังได้ใช้นโยบายเพื่อยกระดับคุณภาพการบริการการท่องเที่ยว พร้อมทั้งรับประกันรายได้อีกด้วย ไม่เพียงแค่นั้น ประเทศไทยยังได้เสนอการยกเว้นวีซ่าให้กับกว่า ห้าสิบ ประเทศ รวมถึงสหรัฐอเมริกาและประเทศในยุโรปซึ่งพวกเขาสามารถอยู่ได้ไม่เกิน สี่สิบห้า วัน และในปัจจุบันประเทศไทยได้เปิดตัววีซ่าพำนักระยะยาว ซึ่งอนุญาตให้ชาวต่างชาติอยู่ในประเทศไทยได้นานถึง สิบ ปี โดยเข้าประเทศได้หลายครั้ง อีกทั้งประเทศไทยยังมีเที่ยวบินตรงจำนวนมากที่เชื่อมต่อระหว่างสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของเวียดนามกับเมืองใหญ่ๆของประเทศไทย ก็เป็นสิ่งที่ดึงดูดใจเช่นกัน โดยปัจจุบันทำให้นักท่องเที่ยวชาวเวียดนาม สามารถบินตรงจากโฮจิมินห์ซิตี้ ฮานอย ดาลัด ฟูกัวก ดานัง ยาจาง ไปกรุงเทพ เชียงใหม่ และภูเก็ตของประเทศไทยได้อย่างสะดวกสบาย และหลังจากสื่อกัมพูชาอย่างเพจ เค บี เอ็น News Plus ได้แชร์บทความของเว็บไซต์ วี เอ็น Express ลงไปในเพจของพวกเขา ก็ได้มีชาวกัมพูชาจำนวนมากเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็น ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นไปในแนวทางเดียวกัน เรามาฟังความคิดเห็นแรกกันเลยนะครับ โดยความคิดเห็นแรกบอกว่า โอ๊ยดีจัง สะสมสายพันธุ์หมาแมวที่เป็นของตัวคุณไว้เยอะๆเอาไปเลย ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าบ้านหลังที่หนึ่งคือกัมพูชาบ้านหลังที่สองคือประเทศไทยงั้นหรอพร้อมกับใส่สติกเกอร์หัวเราะ ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าอีกไม่นานหรอกประเทศไทยจะหวั่นไหว ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าคนเวียดนามไปประเทศไทยเลยไม่ต้องมาเหยียบดินแดนของฉันอีกฉันเกลียดเวียดนามมาก ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าบรรพบุรุษของทั้งสองประเทศนี้มาจากจีนด้วยกัน ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าบ้านหลังที่สองอยู่ในประเทศไทยบ้านหลังแรกน่าจะอยู่กัมพูชานะ ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าประเทศไทยดูถูกเขมร ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าตอนนี้คนเวียดนามคงจะต้องการแผ่นดินไทยซะแล้วขอให้ประเทศไทยเสียแผ่นดินให้กับชาวเวียดนามเร็วๆความคิดเห็นต่อไปบอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นนำชาวเวียดนามทั้งหมดออกจากกัมพูชาไปที่ประเทศไทยเลย ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าเอาคนพวกนี้ออกจากแผ่นดินของฉันไป ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าโชคดีที่ประเทศไทยไม่มีพรมแดนติดกับเวียดนามถ้าหากประเทศไทยมีพรมแดนติดกับเวียดนามทั้งสองประเทศคงตีกันยับและการสร้างรั้วกั้นชายแดนระหว่างจีนกับเวียดนามคงไม่ใช่เรื่องง่ายอีกความคิดเห็นบอกว่าลูกหลานก็แบบนี้แหละอยู่ด้วยกัน ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าอะไรกันวะเนี่ยทำไมไม่เก็บข้าวเก็บของไปอยู่ประเทศไทยกันซะเลยกัมพูชาจะได้ไม่มีคนตกงานอีกคนก็บอกว่าหยุดออกอากาศเรื่องราวของคนอื่นเถอะมันมีแต่เรื่องราวที่น่าขายหน้าเท่านั้น ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าไม่รู้จะทะเลาะกันทำไมรั้วบ้านติดกันหนีกันไม่พ้นหรอก อีกความคิดเห็นบอกว่าเวียดนามใช้สไตล์เก่าได้ผลอีกแล้ว ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าเวียดนามกำลังจะให้ประเทศไทยเป็นบ้านหลังที่สองของเขาเหมือนอย่างที่ทำกับกัมพูชา ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าเวียดนามกับไทยก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าไปอยู่ที่นั่นกันให้หมดเลยมาอยู่ที่กัมพูชากันทำไมเยอะแยะไปเลยฉันไม่อยากให้คนเวียดนามมาที่กัมพูชา ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าอย่ามาอยู่ในประเทศของฉันอีกความคิดเห็นก็บอกว่าออกจากกัมพูชาไปเลย ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าคิดซะว่าเขมรเป็นบ้านหลังแรกฮ่าฮ่าฮ่า อีกความคิดเห็นบอกว่าบ้านหลังที่สองต้องออกอากาศด้วยหรอทำไมเราไม่คุยกันถึงบ้านหลังแรกล่ะ ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าระวังให้ดีเถอะคนไทยเวียดนามจะยึดดินแดนของคุณทั้งหมดอย่าไว้ใจคนเวียดนาม ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าประเทศไทยขายกัญชาแต่กัมพูชาไม่ทำแบบนั้น ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าช่วยย้ายเห็บหมัดทั้งหมดไปบ้านหลังที่สองของพวกคุณ ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าประเทศไทยยังไม่รู้จักเวียดนามดีพอ ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าโจรสองคนนี้ทำธุรกิจด้วยกัน คนหนึ่งเป็นคนหลอกลวง อีกคนก็เป็นคอมมิวนิสต์ ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าเพราะพวกเขามีทัศนคติเดียวกัน ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าเอาสายพันธุ์เวียดนามมาฝากประเทศไทยและอย่ามาอยู่ดินแดนเขมรอีกต่อไป ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าพวกเขาพบสถานที่ใหม่ของพวกเขาอีกแล้ว ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าคนไทยระวังให้ดี ชาวเวียดนามไม่เคยทิ้งนิสัยเดิม พวกเขาอยากได้ที่ดินของประเทศอื่น ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าอย่าอิจฉาเลยประเทศไทยเป็นแค่บ้านหลังที่สอง เขมรเป็นบ้านหลังแรก ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าเวียดนามทำได้ดีอยู่บ้านหลังที่สองในประเทศไทย จะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นโจรเหมือนในกัมพูชา อีกคนก็บอกว่าพาฉันออกจากกัมพูชาไปประเทศไทยด้วยคน เวลาคนเวียดนามไปเที่ยวประเทศไทย คนไทยต้อนรับอย่างดี แต่พอคนเขมรไปประเทศไทย คนไทยกลับทำเหมือนว่าคนเขมรไปขอเขากิน ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าโอเคไปที่ประเทศไทยเร็วๆเลยนะ กัมพูชาของเราจะได้ไม่มีคนเวียดนามอีกต่อไป ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าคนเวียดนามไม่เคยคิดดีกับชาวกัมพูชาเลย ให้พวกเขาไปอยู่ประเทศไทยดีแล้ว อีกความคิดเห็นก็บอกว่าไปกันให้หมดเลยครับ เชิญ และนี่ก็คือเรื่องราวที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ